สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจดู อี พี ที่ สามสิบ ครับ อี พี นี้เป็น อี พี สรุปครับของ Hero GO นะครับ ก็เกมนี้มีอะไรเล่นเหรอครับ ก็เป็นการสร้างฐานทัพนะครับ นี่ สร้างฐาน อัปเดตไปเรื่อยๆครับ ก็มันมีมาให้เลย สองคิวครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม อ่า แล้วก็มีการฝึกฮีโร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนศูนย์รวมฮีโร่นะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมอ่าแนวอ่า ไอ ดี แอล อี มานะครับ ก็ปกติมันก็จะมีพวกนี้ครับ ในพวกเกมการ์ดหรือว่าเกมผสมฮีโร่เพื่อไปต่อสู้ฐานทัพนะครับ มันจะมีอ่าโหมดเนี้ยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเพราะว่าเวลาเราสุ่มฮีโร่มามันจะมัน มันจะได้มาเยอะมากครับ เพราะใบสุ่มมันมีมาให้เยอะ แล้วก็ตัวละครมันจะค่อนข้างเยอะ ทีเนี้ยเวลาเราเลื่อนหาตัวละครเนี่ยครับ อย่างอันเนี้ย อันนี้คือผสมแล้วนะ มันยังเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ว่าพวกฮีโร่จริงอ่ะมันมีเยอะมากนะครับ ตัวสุ่มฮีโร่ก็จะอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยครับ คือเราอัญเชิญมาได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย เนี่ยครับ เราอัญเชิญมาได้เยอะมาก เนี่ยครับ ไหนจะตัวฟ้าตัวม่วง อ่า นี่ ตัวทองนะครับ มีตัวทองในตำนาน แล้วก็มีเกมเนี้ยจะงงอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีตัวที่เป็นฮีโร่กับตัวที่เป็นทหารนะครับ อย่างพวกเนี้ยที่เป็นตัวสีทองพวกเนี้ย อันเนี้ยคือตัวที่เป็นฮีโร่นะ อันเนี้ยก็ยังเป็นฮีโร่อยู่นะ อันนี้ก็ยังเป็นฮีโร่อยู่ อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นทหารนะครับ ทหาร ทหาร แล้วก็ทหาร มันจะสุ่มปนเข้ามาครับในตัวทหาร ซึ่งจริงๆแล้วอะ มันก็เกมเนี้ยมันขี้โกงอยู่นิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วทหารอะเราก็สามารถสุ่มทหารได้จากในนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวนะ นี่ เราสุ่มทหารได้จากอันนี้ด้วยนะ อันเนี้ยผมอัปเดตจนเปิดให้สุ่ม สามดาวได้นะครับ จริงๆเราจะเลือกสุ่มแบบสองดาวก็ได้นะ เพราะว่าดูเราคูณแล้วมันเท่ากันน่ะ ก็อันนี้ได้หนึ่งใบฟรี เนี่ยมันก็จะได้ทหารหนึ่งดาวอย่างเงี้ยครับมา เนี่ย ซึ่งแบบ แล้วก็อันเนี้ยดีอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นอาหารน่ะ เราสามารถกดรวมทันทีได้ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นปะ มันจะรวมให้เลย ชิ่ง เนี่ยครับ เกมนี้เป็นตัวละครน่ารักดุกดิกดุกดิกนะครับ ซึ่งเวลามันตีกันก็น่ารักดีอยู่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอาตีให้ดู อ่าเนี่ย อ่าอย่างอันนี้ก็คือเป็นการจัดค่ายนะครับ เป็นฮีโร่ เป็นทหารนะครับ ก็เวลาจัดค่ายก็เหมือนเกมอื่นๆครับ ก็คือพวกโจมตีระยะไกลไว้ข้างหลัง พวกที่โจมตีระยะใกล้ไว้ข้างหน้านะครับ แล้วมันก็จะวิ่งใส่กันเองนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเราเป็น manager กองทัพว่างั้นเถอะ อ่ะ แล้วก็กดออก เดี๋ยวนะ เสร็จปั๊บ มันก็จะมีอันนี้ครับ ให้รับของฟรีเนาะ หรือบอททันทีเนี่ยครับ เนี่ยก็จะแจกของมานะครับ แต่มันให้กดได้แค่วันละสามครั้งนะ แล้วก็มีเปิดกล่องครับ พอเปิดกล่องอันนี้ พอคะแนนเต็มมันก็จะได้กล่องฟรีมาอย่างเงี้ยครับ เปิดกล่องอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นกล่องเหรียญ อันนี้กล่องมหากาพย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่กล่องไปนะครับ ก็ถามว่าเกมนี้สนุกไหมสนุกนะ แล้วก็มีพวกนี้ครับ มีดันเจียดรายวันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยผมติดอยู่นะครับ ไม่ผ่านสักทีนะครับ เนี่ย ก็อันไหนที่เล่นแล้วไอ้นี่ก็ถ้ามันไม่ผ่านก็กดกวาดล้างก็ได้ครับ เพื่อที่จะเอาของเนาะ แต่ถ้าผมจะไปกวาดล้างเอาใกล้ๆวันไอ้ช่วงเวลาที่ใกล้ๆจะรีเซิร์ฟอะครับ แล้วก็มีหอฝึกฝนนะครับ หอฝึกฝนเนี่ยก็จะไต่ระดับขึ้นมา มันก็จะแจกของเนี่ยนะครับ นี่มันก็แจกของมานะ ใบสุ่มเอ้ยอะไรเอ้ยนะครับ ก็ต้องเข้ามาเล่นอันนี้ด้วย แล้วก็มีบอสโลกนะครับ อ๋อ อันนี้บอสไทยไทย อ่า อันนี้ อันนี้บอสรายวัน เดี๋ยวนะ บอสโลกอยู่ไหนวะ เนี่ยบอสโลกจริงๆอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่ามันจะเปิดเที่ยงถึงบ่ายโมงมั้ง อืม อ่า นี่ไงบอสโลก นี่ รอบเที่ยงอ่ะมันตายไปแล้วนะ ซึ่งตีกันเร็วเกิน ก็เนี่ยครับ ตีอีกทีก็ทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่า สามทุ่มนะครับ เวลาตามเวลาประเทศไทยเลยนะ แล้วก็มีอันไหนอีก นี่ อันนี้ อันนี้ทองคำก็คือจะเป็นการแบบเลือกตัวละครเข้าไปนะครับ ก็คือเขาให้เลือกฮีโร่สิบตัว แล้วก็เข้าไปผ่านด่านนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆ ปลดล็อก ปลดล็อก ปลดล็อกไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้รางวัลเนี่ยนะครับ ก็รับรางวัลนะครับ อืม แต่ใดๆแล้วก็คือเราก็ต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บของ เนี่ยครับ อ่ะ อันนี้ เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยครับ มี quest ด่านฝึกฝนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแบบ อ่ะ ลองไปเล่นด่านรายวัน อ่ะเนี่ย อันเนี้ยบอสรายวันนะครับ นี่เราก็แค่กดท้าทายนะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าคุณจะสุ่ม อ่า ทหารเพิ่มไหม จะจัดค่ายใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเสร็จปั๊บคุณก็กดเริ่มท้าทายได้เลย มันก็จะวิ่งใส่กันเองครับ เนี่ยมันก็จะตีพะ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 นะครับ แต่อันเนี้ยเนื่องจากผมเล่นไปแล้วเนาะ จริงๆไอ้ขีดข้างบนเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่มันวิ่งสุดแล้วก็รีสุดแล้วก็รีสุดแล้วก็รีเนี่ย จริงๆอะถ้าเป็นรอบแรกอะมันจะมีของรางวัลแจกมาให้ก็คือเด้งมาเด้งมาเด้งมาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละขีดเนาะ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากผมรับไปแล้วนะครับ มันก็จะรางวัลก็เป็นทองเป็น อ่า เพชรม่วงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อมาอัพตัวละครเนาะ ก็อันเนี้ยมันก็จะรีไปเรื่อยๆ อันนี้มีเวลาให้ประมาณหนึ่งนาทีมั้งเนี่ย พอครบหนึ่งนาทีเนาะก็จะแบบมันก็จะดู damage สูงสุดนะครับ แล้วก็บอกว่า อ่า รอบนี้คุณได้ damage สูงสุดเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตัวละครเท่าเดิมคิดว่า damage น่าจะได้ใกล้ๆเดิมนะครับ รอบที่แล้วมันได้ damage อยู่ สองร้อยหกสิบ ล้านประมาณนี้นะเนี่ยมันก็ฟาดฟันกันโชะชะโชะชะโชะชะนะครับ อ่าโอเค รอบนี้ได้น้อยลงนิดหน่อยนะครับ นี่ เนี่ยนะครับ พอปลดล็อกปุ๊บมันก็จะนี่ นี่ อันนี้คือของที่เด้งที่ที่คุณเห็นว่ามันเป็นแบบพอ damage ถึงเท่านี้ปุ๊บแล้วก็เด้ง damage ถึงเท่านี้แล้วก็เด้งนะครับ นี่ อันนี้ก็คือของที่ได้รับมาแล้วนะครับ รอบนี้มันก็เลยไม่เด้งนะ เพราะว่ามันได้สูงสุดที่เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ สองล้าน อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีนี่ arena ครับ ก็ตีกันเหมือนเดิมครับ วัดความแข็งแกร่งจ้ะ ก็วัดก็ได้ไม่วัดก็ได้ครับ แต่ว่าวัดแล้วมันก็จะได้ของรางวัลนะครับ ว่าเป็นที่เท่าไหร่ได้ถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยมันไม่มีทางที่แบบว่า <laughs> ขึ้นไปขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าคือแต่ละเกมทุกคนก็รู้ว่าผมไม่เติมตังค์ นอกจากจะมีใครโดเนทหรือ เอฟ มาไอหรือว่า อ่า โดเนทมาให้นะครับ ผมถึงจะเติมนะครับ แต่เติมตามข้อเรียกร้องเลยนะครับ ก็แต่ว่าจริงๆก็มันเป็นการแค่รีวิวอะครับ ก็ผมรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ชอบใจก็โอน ไม่ชอบใจก็แค่ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้ครับ โอเค ถ้าเกมเกมนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็กดอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ถ้าถามว่าเล่นแล้วติดไหมอะ ค่อนข้างติดนะ มัน มันมีหลายอย่างให้เล่น แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้อง เข้ามาเล่นทุกวันนะ คุณต้องเข้ามาเล่นทุกๆสี่ชั่วโมงนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างกล่องเนี่ย คุณก็เข้ามารับมา มันให้สิบสองชั่วโมงครั้งนะ เนี่ย คุณจะเข้ามารับตอนไหนก็ได้ ก็สิบสองชั่วโมงก็ค่อยเข้ามารับก็ได้ หรือว่าถ้าวันไหนไม่ว่างคุณก็เข้ามาแค่ครั้งสองครั้ง เช่น อ่า พักกินข้าวกลางวันอะไรเงี้ย คุณเข้ามาเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มันก็จะสุ่มกล่องมาให้อะไรอย่างเงี้ย นี่ เนี่ย อย่างเล่นหอฝึกฝนอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ท้าทายอารีนาห้าครั้งเงี้ยครับ ก็มันก็จะมีพวกเนี้ยมาให้เสมอๆนะครับ ก็ อ่ะ อย่างอันเนี้ยมีของรางวัลเปิดกับเซิร์ฟอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็เกมนี้ก็จะมีแค่เท่านี้ครับ ก็ลองมาเล่นดูได้นะ ภาพสวยสนุก แล้วก็มันไม่ได้จำกัดการเล่นสักเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะพาไปดูเกมอะไร แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ